ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็ลองชิมกันเลยค่ะ
ไหนข้าวเหนียวไม่เห็นข้าวเหนียวเลย
นี่ข้าวเหนียว
อ๋อ
อันนี้เป็น น้ำอะไรไม่รู้
กะทิ
น้ำกะทิ เอาไว้จุ่ม
เอาเวลา มันต้องตักแต่มะม่วงเลยครับ ตักแต่มะม่วงข้างบนนะครับ
นี่ เดี๋ยว
ชิมข้าวเหนียวให้ดูหน่อย ชิมข้าวเหนียวให้ดูหน่อย
ไม่เอา ไม่ชอบมะม่วงไม่ชอบข้าวเหนียว
แล้วหนูจะรีวิวยังไงเลยรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงไม่กินข้าวเหนียว
ไม่ก็ค่อยกิน ก็ให้ ลูกค้ากินข้าวเหนียวเดี๋ยวหนูกินมะม่วงอีก ก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนปู่ย่าตายายนะคะก็เชิญมากินได้เลยนะคะที่ครัวไทยลาว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกะ